พี่อยู่แต่ลืมใจไม่ได้นะ ตอนแรกคุณพ่อชื่อไหมคะตอนต้นก็จะมาถาม
ครับ มัดย้อม
มี
มีกิจกรรม3-4 อย่างครับ
ไร่รื่นรม
อันนี้เดี๋ยวต้องรอ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี โซนด้านนี้แปลงนี้จะเป็นต้นเก๊กฮวยขาว
เก๊กฮวย
ส่วนที่กำลังปลูกใหม่นี่จะเป็นต้นทาราก้อนครับ ทาราก้อน เด็ดละดม
พารากอน
มันกินผักขาดได้เลย อันนี้จะเอาใบกับดอกไปทำอบแห้งบูชาครับ
ที่แบบว่า พี่นิ่มต้องคิดถึงอะไรแปลกๆแน่ๆชัวร์
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
ใช่ใช่ใช่
แจ่วฮ้อน
เออ
ส่วนแปลงด้านนี้ก็จะเป็น เก๊กฮวยขาวนี่กำลังลงปลูกได้อาทิตย์เดียวอยู่ครับ
คืออะไรนะคะ
เก๊กฮวย
ไม่เคยเห็นต้นเก๊กฮวยมาก่อนเลย
ครับต้นเก๊กฮวยสีขาวสังเกตดูใบ มันจะออกเทาๆหน่อยฮะ ถ้าเป็นเก๊กฮวยเหลืองสีจะเขียวเข้มออกเหลืองๆหน่อยเดียวมีให้เปรียบเทียบด้านนู้น
ได้กี่รอบอะคะ
อะไรนะครับ
ไม่เคยเห็นขาวไง
มันจะออกดอกเฉพาะช่วงฤดูหนาวเท่านั้นนะฮะครับช่วงใกล้ๆมีนาเมษามาเริ่มหาดอก
บ้านเก่าฉันน่ะหน้าบ้านบ้านเธออะฟ้าไอ้ดอกเหลือง
มันเป็นตระกูลเดียวกับพวกเบญจมาศพวกเนี้ย
ที่มาอยู่ตรง
ส่วนที่คุมแปลงไว้ด้านนั้นคือการทำแปลงของเราเราจะเรียกว่าระเบิดแปลงครับ
ไปดูระบบแปลง
ไปดูระบบแปลง
เขาด้วยพอเพียงยังไง
เดินตามไปทำไมเราไม่
CM
EM มันบัจเจ้ามันคล้ายๆกันฮะแต่
ขนาดจะเรียกยังเรียกไม่ถูกเลย CM
ชนิดของจุลินทรีย์มันคนละอย่าง
หรือจริงๆนะผสมกันระหว่าง PM กับ EM กลายมาเป็น CM
นี่เขาก็เอาขี้วัวเอาเศษหญ้าพวกนี้ครับซับใส่ในนี้ปรับปรุงโครงสร้างดินให้มันร่วนขึ้นนะ
ใส่
แล้วก็ครับแล้วเอาน้ำจุลินทรีย์ที่เขาขยายมาหด รากมันก็จะขยายนี่ก็จะช่วยเรื่องลดต้นทุน ควบคุมโรค
ลมป้าปลาไก่ใช่ป่ะ
ช่วงที่มันกำลังต้นน้อยๆเอาเสียบไปดึงไว้ ดึงมาดึงมาเรื่อยๆ ต้นมันจะโค้งขึ้นอย่างนี้เลยแล้วมันจะเตี้ยประมาณเท่านี้เลยมันต้องไปที่เราเด็ดเอาได้เลย
เราต้องเคารพสิทธิของมันไหม
มันเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมมันนิดหน่อย ส่วนแปลงด้านนี้
ยังจำเรื่องแมวไม่ได้เหรอ
ได้จำได้ กูเลยไม่
เรื่องเดียวกันเลยเนี่ยสิ่งที่ค่ะ
อ๋อไปทำหมัน เป็นไงล่ะครับ
ให้แมวท้องเลย พี่มาแอลมาแอลเปิดบ้านปุ๊บแมวหายไปครึ่งชั่วโมงแม่งท้อง
กลับมาผ่านลูกผ่านหลาน
แบ็คมีนอ่ะไปโดมวันนั้นใครไปโอโซนฟาร์มก็จะได้
ลมหน่อยลมหน่อย
นี่ก็เอาไปแปรรูปทำชา
ไอติมได้ไหม
ทำไอติมทำน้ำ
ทำมันเล่าอย่างก็คนเดียวอย่างก็
มิ้น
อาจจะชอบมิ้น กินมันแบบ
เหมือนที่ทำชาวันนั้นแหละกินเหมือนเป๊ะ
อะไรวะ
อันนี้สารแหน่ไทย
เปเปอร์มินต์อ่ะไม่ใช่ อันนี้ใช่เปเปอร์มินต์
ย่างกินมันจะกลาง
มันคือ
แบ็คมิ้นท์อ่ะเหมือน
เปเปอร์มินต์
เออเปเปอร์มินต์
แต่ถ้าไม่
วันนั้นอ่ะที่เรา
ปริมาณน้ำฝนยังเยอะ เน่าตายหมด
เอามาเตอร์อันนี้บ้านเขาห้องมาอย่างกับภาษาเมืองห้องมาอย่างกับ
Black mint นะคะ
Black mint ที่ภาษาเมือง
ใบหมากฝรั่ง
ไม่ใช่
จริงๆ มันรสชาติเหมือนหมากฝรั่ง
ยาสีฟันหมากฝรั่งถ้าอบแห้งวันละกิโลตกอยู่กิโลละ5,000 โอ้เกษตรกรถ้าใครอยากเพิ่มรายได้ต้อง ปลูกมันได้เก็บ
ซื้อ black mint ปิกบ้าน
ดีกว่าหน่อดีกว่าหน่อไม้
ก็มีแล้วไง
เพชรน้ำผึ้ง
ดาวเรืองเพลงยังไม่ได้ทำเลย
ดาวเรืองคือไล่มา
จริงๆแล้ว
มันช่วยฮะ
มันช่วยกลิ่น
ใส่เหล้า
ถ้าตามหลังจริงๆคือปลูกไว้นอกแปลงฮะ ดึงจากในแปลงไปอยู่ข้างนอกเพราะสีพวกแมลงจะสะดุดตาสีเหลืองกับสีแดง
ก็ปักไว้ตรงหน้าแปลง
ใช่ครับ ส่วนการกำจัดแมลงของเรา ถ้าตามที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือใช้ น้ำหมักจากธรรมชาตินี่ครับต้นสะเดาพวกนี้หมัก
ขม
เหล้าขาว
ข้าวขาวแล้วไก่ยาคืนเลย
บาใส่ขยะ
แสดงว่าไอ้เชี่ยวชาญกันรักเหล้าขาวกัน
ครับใส่พริกป่นใส่น้ำส้มสายชู แล้วก็อันนี้มันแค่ไล่นะครับมันแค่ต้องการกลิ่นไล่พอฉีดไปมาสักชั่วโมงมาดมมันมีกลิ่นแล้วฮะ มันต้องพ่นตลอดเพราะฉะนั้นอ่ะนะฮะในเกษตรอินทรีย์จริงๆเขาใช้พวก ชีวภาพเข้ามาช่วยคือพวก เชื้อราแบคทีเรีย เขาเนี่ยคือแมลงกินแล้วมันจะเข้าไปทำลาย ภายในของแมลง
ยาเนเปีย
ความรู้เรื่องแบคทีเรียด้วย
ครับแล้วก็หลักๆที่แบคทีเรียที่ใช้ก็จะมี บาซิลัส แล้วก็ ใช้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนผักสลัดของเรา จะมีรอบปลูกเป็นอาทิตย์
เมล็ดพันธุ์นี่ใจของต่างประเทศนะคะหรือว่า
เก็บเองครับ เก็บเองช่วงพฤศจิกาธันวาครับ ที่นี่ส่วนมากจะเก็บพันธุ์เองที่เนี่ยครับเพราะว่าหน้าหนาว
มีแครอทแล้ว
ส่วนโซนนี้จะเป็น safe zone ในช่วงที่แบบเหมาะสมต่อการปลูกพืช
เก็บพันธุ์เนี่ยเหรอ
มัน
แครอทฟังหรือยัง
แครอทส้มธรรมดานี่ฮะอันนี้ยังหมดอายุวันที่6 เดือน 10ทุกแปลงจะมีรหัสแปลงอยู่นี่นะครับ มันจะเป็น วัน
แครอท
แครอทครับ ไม่ใช่ผักชีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในนี่ไปดู โรงพยาบาล
กี่เดือนคะแครอท
แครอทที่ของเคย ออเดอร์ไปตังแคชเชียร์ได้ครับรอบตัง
แล้วเปิดจะลงมาเก็บเพื่ออีก
ครับ เพราะว่ามันจะได้ของสดไปเลย แล้วก็อย่างวันนี้มันจะมีรถขนผักมาเขาจะส่งลงไปขายที่กรุงเทพ
เจ้า
ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ครับ ครับ เราจะมีหน้าร้านอยู่ที่กรุงเทพอีกที่หนึ่งครับ
เจ้า
อ๋อเดี๋ยวดูการอนุบาลผักนะ
อันไอเดีย ไปได้ที่สุด
เดี๋ยวต้องโทรสั่งก่อน
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงมาเก็บมั้งเหรอ
เพราะว่าตอนนี้มันใกล้อยู่แล้วในงาน
ไทม์ ออริกาโน
พี่นุ้ยครับเส้นนี้
มาดูเนอร์เซอรี่ก่อน นี่ไง
จิงจู
อันนี้คือเก็บ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออนุบาลต้นไม้เหรอ
อันนี้ใบใหญ่มากเลยนะ
อนุบาล
มือไปมือเข้าไปตาม
อ๋อนี่คือการบ่มผักของเรา นี่จะเป็นต้นคาร์โบ